พระกษัตริย์จักรีวงองค์ที่สิบดุดน้ำทิพฟ้าประทานผ่านสวรรค์พระบารมีเป็นเอกอเนกอนันต์จอมราชันทิพบ,บดีเป็นสีไทยขอพระองค์ทรงเดชปกเกตร,ราชขอพระบาท เป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจผศกดิกรถวายชัยทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายสิริชัยหอมดวงศรีผู้อำนวยการโรงเรียนปวกแดงพิทยาคมจังหวัดระยอง